สนับสนุนโดย ปุ๋ยตรากระต่าย ปุ๋ยอันดับหนึ่งในใจชาวสวนชัวร์เด๊ะๆบริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด ฟาร์มเฮาส์โดนัทเค้กความสุขของเบลล่า ไทยเดทพื้นที่ของเด็ดของคนไทยที่ พี ที ที Station ทั่วประเทศ Toyota Fortuner Signature of Excellence
หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะวันนี้ สิบแปด อาจแต่แต่อาจจะมี สิบสี่ วันนี้คือวันที่ สิบแปด แต่ สิบสี่ รายที่เป็นนายตำรวจเนี่ยอาจจะโดนข้อหาเพิ่มเติมข้อหาเพิ่มเติมเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของบ้านกำนันนกหลังจากเกิดเหตุแล้วก็มีช่วยมีชั่วแล้วก็มีชิ่งบรรดาชั่วกับชิ่งเนี่ยจะมีความผิดเพิ่มเติมนะครับข้อหาหนึ่งให้การเท็จและข้อหาที่อาจจะโดนตามมาคือหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คนร้ายก่อเหตุยิงสารวัตรขนาดนี้ที่ยังหนีก็เจอกระเจิงกระจัดกระจายและให้ปากคำคนละชิดละทางอันนี้มันคือพิรุธและทางกองปราบปรามและทางตำรวจสอบสวนกลางจะดำเนินคดีย้อนไปดูยิงกันสนั่นขนาดนี้ยังหนียังชิ่งอีกต่างหากครับ แต่พักกันครู่เดียวแล้วช่วงหน้าพลาดไม่ได้ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยเคร้อยล้าน
หน้าแตกอะไรขนาดนั้น
เคร้อยล้านเจอสถานเชียงใหม่ขับรถปาดซ่าเจอหนุ่มเหนือต่อยเขาให้เลือดออกเลยดิ
พี่น้องทหาร พี่น้องตำรวจ ผู้ถูกกระทืบหน้าโรงพัก มาด่วนพี่ตู่ พลตำรวจ
บ้านและสวนแฟร์ Living Festival งานแฟร์ที่รวมของแต่งบ้านเยอะที่สุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี จองบูธโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
อาเก๊กเว้ยไปซื้อของเข้าร้านตามที่ป้าจดเนี่ย
ทำไมป้าไม่สั่งเลยเนี่ย
ป้านี่ก็ดื้อเนอะ
ป้าเอาขนมมาไว้กับผ้าอนามัยเนี่ยนะ
นี่มันหลานอัวนะลืออยู่ได้ไหม
ถ้ามันพัฒนาดีขึ้นไม่ได้
อยู่ไม่ได้ก็ไปเลย
แต่เชื่อไหมอยู่ที่นี่มาสามปีแล้วแย่กว่าอยู่กับป้าเยอะเลย คิดถึงป้า ร้านป้าล่ะ
เป็นไงบ้างร้านใหม่ป้า
สวยปะ
ตั้งแต่ลื้อแนะนำแมคโครโปรมาป้าก็อยากทำให้ร้านมันดีขึ้นก็เลยให้ทางแมคโครมาช่วย
ขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราไม่หยุดพัฒนาเพื่อคุณมาตลอด สามสิบสี่ ปีแมคโครโตมาด้วยกันโตไปด้วยกัน
ต้องใช้เงินเป็นแสนเลยหาจากไหนดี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 
หาได้ที่ Car for Cash ค่ะ เพราะเรารับมอเตอร์ไซค์มากรุ่น ให้วงเงินเต็มร้อยยังสู้ทุกปัญหา add ไลน์ Car for Cash
งานเร่ง ช่างเท
ได้เวลาไบรท์ดื่มสกอตซุปไก่ ทั้งสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์และสูตรผสมถั่งเช่า มีไทโรซีน อร่อย ดื่มเลย
ตกเย็นทีไรลูกไม่หอมหน้ากอดเหมือนเมื่อเช้า หืม กลิ่นตัวเหม็นเปรี้ยวจากแบคทีเรีย ต้องนี้สบู่อาบน้ำเซฟกะช่วยขจัดแบคทีเรียต้นเหตุของกลิ่นกาย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เพื่อความหอมสดชื่นยาวนาน ใหม่เซฟกะกลิ่นลาเวนเดอร์
ใหม่เมจิฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อยเขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
ร่วมออกเดินทางกันอีกครั้ง เพื่อค้นหาการใช้ชีวิตที่ดีกว่า Michelin Motion for Life
การคั่วอย่างเชี่ยวชาญ ทุกอย่างต้องใช่ ทั้งเมล็ด อุณหภูมิ เวลา สี กลิ่น จนเกิด แครกแรกที่ใช่ ให้กลิ่นและรสชาติเฉพาะตัว เนสกาแฟเรดครับ
เปิดได้สวยมากครับ เลี้ยงผ่านผู้รักษาประตูไปแล้ว
กำลังพลาดจังหวะสำคัญนี้เพราะพริงเกิลส์หรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริง
อยากลดนะ
แค่สองสามโล
ไม่อยากน้ำหนักขึ้น ชอบกินนะ
แต่มัน
หิวไม่ได้กินอาหารที่เราชอบ
เดียแนะนำ Fit Meal by Giffarine หนึ่งซองแทนหนึ่งมื้อ ไม่ต้องฝืนชีวิต อิ่ม อร่อย ควบคุมน้ำหนักอย่างมีความสุข
ใหม่ มาม่าโอเครสหม่าล่าเนื้อ เผ็ดซ่า ชาลิ้น และกลิ่นเห็ดทรัฟเฟิลหอมแรงแทงจมูก สองขั้วความอร่อย ลองเลย
ใหม่เมจิฟาร์มเฟรชเยลลี่อร่อย เขียวสนุก เยลลี่มะพร้าวและเฉาก๊วย ลองเลย
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Roads ลุยท้าโลก
อุ๊ย แบบนี้ต้องอัปเกรดเพิ่มอาราบิก้า เนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่ อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้า เพิ่มความกลมกล่อม อัปเดตเพิ่มอาราบิก้ากับเนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก ไฮ คิว วัน Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี ดี เอช เอ ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ ไฮ คิว วัน Plus Super Gold
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
ให้ความเหนือระดับขับเคลื่อนคุณไปให้ไกลยิ่งกว่า Toyota Fortuner Signature of Excellence
เป็นเจ้าของวันนี้เลือกรับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถ แก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนัง เป็นที่นิยมแพร่หลาย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
เจ็ดโมงแปดนาทีแล้วค่ะ คุณผู้ชมเช้านี้ไม่ใช่วันพระ
ฮะ
และบุคคลที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นพระอีกต่อไปแล้วด้วยหลังจากที่เขากลับมาเป็นคฤหัสถ์เป็นคนธรรมดาสามัญเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวขึ้นเหนือเดี๋ยวล่องใต้
ครับ อืม
ตระเวนไปทั่วเลยเนาะ
ฮะ
เออแล้วล่าสุดที่ไปเจอเนี่ยหน้าแตกเลือดอาบอยู่ตรงนี้ ขึ้นเหนือไปเชียงใหม่ค่ะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรกันขึ้น เพราะว่าเคร้อยล้าน หน้านี่เลือดอาบ ร้องหาให้คนช่วยค่ะ
ทหาร พี่น้องตำรวจ